OnePlus 10R ชาร์จไวสะใจถึง 150 วัตต์ พร้อมกับหน้าจอ AMOLED Refresh Rate 120Hz และชิปเซ็ต Dimensity 8100 Max ในราคาเริ่มต้น 17,500 บาท เปิดตัวเป็นที่เรียบร้อย Samsung แซง Apple ขึ้นครองแชมป์ ส่วนสถานการณ์ในประเทศจีนกระทบยอดขายของ Xiaomi Oppo และ Vivo อยู่พอสมควร สวัสดีครับกับมาอัปเดตข่าวสารดีๆทางไอทีเป็นประจำแบบนี้ทุกวันในช่วงเช้า ในเวลา 8:30 น.ในข่าวสารดีๆทางไอทีครับ ก่อนรับชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกวันหลังจากที่มีข่าวมาสักพักหนึ่งนะครับ ในที่สุด OnePlus 10R ก็จะมีการเปิดตัวเป็นทางการแล้วนะครับ ในวันที่ 28 เมษายนที่ผ่านมา โดยเจ้ารุ่นนี้เนี่ยเป็นการ rebrand มาจาก OnePlus Edge ที่เพิ่งเปิดตัวในประเทศจีนไปไม่นานนี้นี่เองตามคาดเลย OnePlus 10R เนี่ยจะมาพร้อมกับจุดเด่นในเรื่องของระบบการชาร์จที่เร็วครับ โดยจะมีการเปิดตัวออกมาถึง 2 รุ่น ได้แก่รุ่นที่มีกำลังการชาร์จที่ 150 วัตต์กับ 80 วัตต์ โดยรุ่นแรกนั้นเนี่ยจะรองรับระบบการชาร์จที่เร็วถึง 150 วัตต์ Super VOOC Enhanced Edition นะครับ และจะมีอะแดปเตอร์นะครับการชาร์จที่เร็วถึง 150 วัตต์ มาให้พร้อมกันในกล่องเลย สามารถชาร์จแบตเตอรี่ 4,500 มิลลิแอมป์จนเต็มได้ภายใน 17 นาทีเท่านั้น ในขณะที่อีกรุ่นหนึ่งนะครับก็จะมีรองรับการชาร์จเร็วที่ 80 วัตต์ Super VOOC และจะมีมอนิเตอร์ที่อึดขึ้นนะครับ มีแบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์นะครับ ชาร์จเต็มในเวลาเพียงแค่ 32 นาที ทั้ง 2 รุ่นเนี่ยมีชิปเซ็ตควบคุมการชาร์จติดตั้งนะครับของตัวเครื่องเพื่อเพิ่มความสามารถ แล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพนะครับเรื่องของความปลอดภัยต่างๆ แล้วก็จะมี Smart Battery Health Algorithm นะครับ แล้วก็ Healing Technology ที่ช่วยยืดอายุการใช้งานของแบตเตอรี่ให้ดีมากขึ้น หลายๆคนกังวลแหละว่าแบบชาร์จเร็วเวอร์วังขนาดนี้แบตจะเสื่อมหรือเปล่านะเขาก็จะมีตัวนี้เข้ามาช่วยนะครับ OnePlus 10R เนี่ยมาพร้อมกับหน้าจอ Fluid AMOLED 6.7 นิ้วนะครับ Refresh Rate 120 Hz HDR10+ Dimensity 8100 Max นะครับ แล้วก็ ARM Mali G610 นะครับ และนี่คือเทคโนโลยีที่เขามาใส่ในรุ่นนี้ RAM LPDDR นะครับ8 GB แล้วก็ 12 GB ROM UFS 3.1 นะครับ 128 และ 256 กล้องกันบ้างตัวนี้เนี่ยให้กล้องหน้า 16 ล้านพิกเซลนะครับ มี EIS กันสั่นส่วนกล้องหลัง 3 ตัว เลนส์หลักเป็นของ Sony IMX 766 50 ล้านพิกเซลครับ PDAF OIS กันสั่น Ultra Wide 8 ล้านพิกเซลครับ ถ่ายภาพกว้างนิดนึงอยู่ที่ 119.7 องศานะครับ แล้วก็จะมี macro ครับ2ล้านพิกเซลนะ ถ่ายระยะโฟกัส 2-4 เซนติเมตรได้ นอกจากนี้ OnePlus 10R เนี่ยยังมาพร้อมกับ 3D Passive Cooling System นะครับ ก็คือทำให้เครื่องไม่ร้อนมาก ระบายความร้อนได้ดีอะไรเงี้ย หน้าจอ AMOLED ขออภัย OLED นะครับ ตัวนี้จะเป็น Android 12 นะครับ Oxygen OS 12.1 นะการันตีอัปเดตถึง 4 ปีเลยนะ ราคากันบ้างนะครับในรุ่นของ 150 วัตต์นะครับในเรื่องของกำลังการชาร์จนะครับ แล้วก็ 80 วัตต์เนี่ยเขาจะมี 2 สีได้แก่ Silver Black นะแล้วก็ Forest Green นะครับ ทั้ง 2 รุ่นมีเหมือนกันเลยนะ ขายที่อินเดียที่แรกนะครับ วันที่ 5 พฤษภาคมเป็นต้นไป ร้านค้าออนไลน์ตัวแทนจำหน่าย รุ่นกำลังการชาร์จที่ 80 วัตต์นะครับ รุ่นเริ่มต้น RAM 12 GB ROM 128 38,999 รูปีอินเดีย หรือประมาณ 17,500 บาท ในขณะที่ตัวชาร์จที่เร็วถึง 150 วัตต์นะครับ RAM 12 GB หน่วยความจำ 128 ขออภัยหน่วยความจำ 256 43,999 รูปีอินเดีย หรือประมาณ 19,800 บาท ก็ถือว่าไม่ได้แรงมากนะราคานะครับ ในสเปคที่ได้ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะ อยากรู้เหมือนกันว่า มือถือที่ชาร์จได้เร็วถึง 150 วัตต์เนี่ย จะมีประสบการณ์ในการใช้งานประมาณไหนกันแน่นะ
Hey, I'm 13th Witness.
มาต่อที่ข่าวที่ 2 ครับ Samsung สามารถกลับมาขึ้นครองตำแหน่งเจ้าตลาดสมาร์ทโฟนได้อีกครั้งหนึ่ง โดยแซงหน้า Apple ในช่วงไตรมาสที่ผ่านมานะครับ ในขณะที่สถานการณ์ของตลาดโดยรวมเนี่ยยังไม่ดีนักนะครับ การเติบโตลดลงถึง 11% และค่ายจีนอย่าง Xiaomi Oppo Vivo เนี่ยก็กระทบหนักเลยด้วยประเทศเองเนี่ยประสบปัญหา มีการปิดเมืองต่างๆ เรื่องโควิดนะครับตลาดสมาร์ทโฟนในไตรมาสแรกนะครับ quarter 1เนี่ยลดลงถึง 11% ตามรายงานนะครับของสื่อในต่างประเทศ โดยเขาบอกว่า Samsung เนี่ยเก็บส่วนแบ่งยอดขายนะครับทั้งหมดที่ 311.2 ล้านเครื่องนะครับไปราวๆ 24% ครองแชมป์เรียบร้อย ส่วน Apple เนี่ยอยู่อันดับที่ 2 ครับ 18% นะครับตลาดมือถือจีนร่วงลงมากว่า 50% ครับไม่ว่าจะเป็น Xiaomi Oppo Vivo ที่มียอดขายที่หายไป 20-30% เรียกว่าร่วงกว่าตลาดโดยรวมนะครับถึง 11% เลย โดยสาเหตุนั้นเนี่ยก็ 1 คือชิปเซ็ตขาดแคลนนะครับ แล้วก็ประเทศจีนเนี่ยมีการปิดเมืองเยอะแบบปิดนานอะไรเงี้ยเนาะโควิด มีโควิดปุ๊บก็ปิดเมืองเลยอะไรเงี้ยครับ ก็กระทบแน่นอนในเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยของผู้คนเลยความต้องการมือถือก็ตกลงนะครับ แล้วก็ในเรื่องของการเติบโตตลาดนะครับ ก็สวนทางกับฝั่งอเมริกาเหนือนะครับ ที่ Apple และ Samsung นั้นเนี่ยมีส่วนแบ่งพื้นที่ในการเก็บเนี่ยอยู่ที่ iPhone 13 นะครับ iPhone SE ในส่วนของฝั่งของ Samsung เนี่ยก็จะมี Galaxy S22 S22 Plus และ S22 Ultra นี่คือ Product ที่ลุยตลาดณตอนนี้นะครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับ Samsung ด้วยนะ แล้วก็หวังว่าไตรมาสต่อไปก็จะเป็นแชมป์ต่อไปนะ สวัสดีเพื่อนแฟนข่าวทุกท่านนะครับ หลังจากที่ท่านได้รับชมข่าวสารที่น่าสนใจจบแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้มีการลองเปิดร้านค้าใน Shopee ดูนะครับ ขายสินค้าต่างๆ มากมายเลย เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปอุดหนุน ซื้อสินค้าต่างๆ ภายในร้านของเราได้นะครับ โดยสินค้าภายในร้านของเราเนี่ยมีขายหลายอย่างของกินของใช้ ทั่วไปเลยนะครับ สามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ ขนมนมเนยมีเยอะแยะเลย โดยเพื่อนๆสามารถที่จะสแกน QR code ที่เราโชว์ไว้ที่บริเวณด้านหน้าจอนะครับ หรือว่าเลือกลิงก์ร้านค้าผ่านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ และทั้งหมดนี้แหละครับ ก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเช้าวันนี้ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆ รีวิวดีๆ และคอนเทนต์ของเราต่อไปนะครับ ช่องของเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้นั้นต้องขอตัวลาไปก่อนและกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้กันได้ใหม่เป็นประจำในพรุ่งนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย